สวัสดีครับ ช่อง Armmy.com ครับ วันนี้ช่อง Armmy.com ได้ย้ายไปอยู่แนวทางหวยฮานอย ได้ย้ายไปอยู่ช่องแนวทาง 165 ครับ พิมพ์ไปเลยครับ ช่อง1แนวทาง 165 ครับ ได้ย้ายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ วันนี้แนวทางหวยฮานอยก็จะให้พิเศษคือเด่น 3 32 31 33 แล้ว 4 40 45 46 47 และ 2 20 21 23 ครับ โปรดติดตามช่องใหม่ที่ย้ายไปนะครับ แนวทาง 165 ครับ คือช่องแนวทาง 165 ครับ
ลิงก์อยู่ข้างลิงก์อยู่ข้างใต้
ไป ลิงก์อยู่ข้างใต้นะครับ โปรดลิงก์ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าย้ายไปตัดเมื่อวานแล้วครับ ครับ ไปติดตามช่องใหม่ได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ